สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราในช่องแม่นัทบ้านสวนอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้พาทุกคนมากินส้มตำหมูยอค่ะ แล้วก็มีซุปเห็ดด้วยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ
ที่เราไปเก็บมานะคะ
ใช่ค่ะซุปเห็ดอันนี้ไปเก็บมาตอนเช้าเลยนะคะ ทุกคนเก็บในสวนค่ะ ที่ถ่ายไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนก็เลยเอามาทำซุปเห็ดวันนี้นะคะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะทุกคน กินเลยจ้ะแม่
กินเลยนะคะ
มียำวุ้นเส้นด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้แม่หิวก็เลยกินเยอะหน่อยแต่ว่าไม่รู้จะกินหมดไหม <laughs>
มานะคะ มากินด้วยกันค่ะ
มาค่ะทุกคน
อืม
ส้มตำส้มตำ
ขยับนิดหนึ่งนะคะ
อืม
วันนี้ก็มาซ้ายกับขวาอีกแล้วนะคะ
อืม
น่าจะถนัดกันอีกตามเคยค่ะ <laughs>
แม่นั่งผิดค่ะทุกคน เทยำวุ้นเส้นไว้ทางนี้นะคะ ก็เลยต้องไปนั่งทางนั้น อืม อร่อยมากค่ะทุกคน อืม อร่อยมาก
ขอกินยำก่อนนะคะ
ซุปเห็ดค่ะทุกคน อืม หวานมาก
นี่เลยจ้า
ของกินเยอะมากเลยนะคะทุกคนวันนี้ อืม
อันนี้ก็ตำตำส้มใส่หมูยอเนาะ
ส้มตำหมูยอซุปเห็ดอร่อยมากเลยค่ะอืม หวานมาก อร่อยนะ
อร่อย
อืม มาจ้ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ซุปเห็ด อืม หวานมาก แม่ไหม
เอาเลยลูก
อืม
อร่อยนะคะทุกคน อืม
มาจากหาเห็ดนะคะ ทุกคนก็เลย มาทำกับข้าวกินข้าวเที่ยงเนี่ย เห็ดขึ้นเยอะมากค่ะช่วงนี้ คนหาก็เยอะ เห็ดก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน แมงวี อืม แม่ไม่กินส้มตำเลยนะคะ กินแต่ยำ
หิว
อืม ตำกินตอนไหนก็อร่อยค่ะทุกคน อากาศร้อนๆ แต่วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ ครึ้มเหมือนฝนจะตกนะ ไม่มีแดดมาหลายวันแล้ว ฝนไม่ตกนะคะทุกคน อืม อร่อย อืม อืม กระเด็นนะ
อืมวันนี้ก็มีสตอด้วยเหรอ
สตออีสาน
อืม
ยาย ยายเผาถ่าน มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ ส้มตำ ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยค่ะ อืม ซุปเห็ดนี่นัวมากเลยแม่ อ๋อ แม่ต้มใส่อะไรบ้าง
ก็ใส่น้ำนิดนึงไม่ต้องใส่น้ำเยอะเพราะว่าเห็ดมันมีน้ำในตัวอยู่แล้ว
อืม
ก็ใส่ผงนัวนิดนึง
อร่อยนะหนูว่า ซุปเห็ดใส่หมูสับค่ะ ลองทำกินดูนะคะทุกคนอร่อย มันหวานหวานเห็ดน่ะ แกงใส่ผักติ้วก็อร่อยค่ะ อืม แม่อร่อยยำค่ะทุกคน <laughs> อืม ป้าบอกว่า กินยำวุ้นเส้นอิ่มมากท้องป่องเลยค่ะ อร่อยค่ะทุกคน ของกินเยอะมากเลยนะ ผักสลัดกรอบกรอบค่ะทุกคน แต่ว่าแพง กิโลละร้อย
อร่อยด้วยค่ะ เผ็ดด้วยเริ่มแล้วค่ะ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ <laughs>
อืม อืม
มาโรยด้วยกันนะคะวันนี้ทำเยอะเลยจ้ะวันนี้ มีซุปเห็ดค่ะ ซุปเห็ดแล้วก็ยำวุ้นเส้น ส้มตำค่ะ มาจากหาเห็ด
มาเล่นกับยายค่ะทุกคนวันนี้ กลับจากหาเห็ดมาหายาย ก็เลยทำยำ ทำยำกินกันค่ะ แล้วก็ตำส้มตำเนาะ อืม
ส้มตำมีซุปเห็ดนะคะ
อร่อย
เอามาฝากกันวันนี้ค่ะ แม่เผ็ดแล้ว
<laughs> แม่บอกว่าแม่เผ็ดแล้วค่ะทุกคน
ไม่รู้เผ็ด เผ็ดอันไหนนะคะ มีแต่พริก
อืม
ตำถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะคะ
แม่บอกว่าใครอยากกินซุปเห็ดแบบนี้ก็ลองทำดูนะคะทุกคน มัน มันอร่อยจริงๆ มันหวาน หวานเห็ด
ค่ะ
หวานเจี๊ยบเลย ใส่หมูสับด้วย
ใส่น้ำนิดหนึ่งนะคะ
อืม
เห็ดเพราะมีน้ำอยู่ในตัวแล้วค่ะ
ค่ะ
พอเราใส่ต้มไปน้ำก็จะออกมาเอง ใส่ผงนัวนิดนึงซอสนิดนึงก็ได้ค่ะ
ไปเก็บได้เยอะนะคะก็เลย
อร่อย
ทำมากินให้พี่น้องดูเนาะ อันนี้เดี๋ยวกินต่อนะคะทุกคน เพราะว่ายายรอกินข้าวด้วย <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ